สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่งอยู่กับผมหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี สำหรับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นการเล่นพิเรนแบบเล่นแปลกๆเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ครับที่เธอนั้นส่งเรื่องเล่าเรื่องราวความสยองขวัญเข้ามาในแฟนเพจ Facebook nuenglc นั้นเธอบอกว่าเธอมีประสบการณ์จากการที่เธอนั้นไปเล่นแปลกๆซึ่งการเล่นแปลกๆแบบนี้ครับผมเชื่อว่าแทบจะไม่มีใครเคยทำหรือมีใครอยากจะลองทำมาก่อนอย่างแน่นอนเพราะว่าเธอนั้นไปเอาขี้เถ้าศพซึ่งศพที่เสียชีวิตนั้นก็คือแม่ของตัวเองเธอไปนำขี้เถ้านั้นมาป้ายตาตัวเองเพื่อที่หวังว่าจะได้เห็นแม่ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้เนี่ยก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันก่อนอื่นอย่าลืมนะครับจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ เรื่องราวเรื่องนี้ครับถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งชื่อว่าคุณน้ำคุณน้ำเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์แปลกๆครับเพราะว่าเธอนั้นดันไปเล่นพิเรนต้องพาทุกคนนั้นย้อนกลับไปตอนที่เธออายุสิบห้าปีคุณน้ำบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยเธอเรียนอยู่ชั้นมสามครับเธอเองเนี่ยเป็นคนบุรีรัมย์อาศัยอยู่กับยายสองคนส่วนแม่เนี่ยไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ ในตอนนั้นเนี่ยยายของเธอมีอาการป่วยเป็นลักษณะในการป่วยไข้หวัดครับค่อนข้างที่จะหนักแล้วอาการของคุณยายเธอเนี่ยดูแล้วถ้าจะไม่ดีครับยายเนี่ยทรุดหนักมากอาการของแกเนี่ยหนักถึงขั้นที่ว่าจะต้องพานำไปส่งโรงพยาบาลตอนนั้นเนี่ยยายก็ได้มารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนาโพในตัวอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ ด้วยความที่ว่าเธอนั้นยังเด็กมากๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเฝ้ายายได้ครับ ตอนนั้นเนี่ยยังคงจะต้องกลับไปเรียนหนังสืออยู่ ทำให้แม่ของเธอที่อยู่กรุงเทพเนี่ยต้องลางานครับเพื่อที่จะกลับมาเฝ้ายายหลังจากนั้นสองอาทิตย์ต่อมาครับ เป็นคืนวันอาทิตย์ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม เธอเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวครับเพราะยายนั้นยังไม่หายดีแม่เนี่ยยังคงเฝ้ายายอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ ในตอนที่อยู่บ้านนั้นเธอก็นั่งดูทีวีไปครับ ในระหว่างที่กำลังดูทีวีอย่างสนุกสนานสักพักหนึ่งเนี่ยเธอได้ยินเสียงหมาเห่าซึ่งหมาที่เธอเลี้ยงเอาไว้นั้น มันมีท่าทีที่แปลกๆมันเห่าแบบดีใจเหมือนจะเห็นว่ายายกลับมา เธอเองเนี่ยก็เลยไปเปิดผ้าม่านดู หน้าบ้านเนี่ยมันไม่มีใคร เธอเนี่ยก็คิดแล้วว่านี่น่าจะไม่ปกติอย่างแน่นอน ก็เลยตัดสินใจรีบปิดทีวี แล้วก็จะขึ้นห้องนอน ในระหว่างที่กำลังจะเดินไปขึ้นห้องนอนนั้นครับ เธอเนี่ยรู้สึกว่า มันเหมือนกับจะมีคน บิดประตูลูกบิดครับ แต่ด้วยความที่ว่าเธอนั้นล็อกประตูเอาไว้ เธอเนี่ยได้ยินเสียงคนบิดประตูดังแก๊ก แก๊ก แก๊ก ทำให้เธอนั้นเริ่มที่จะกลัวครับ อยากจะโทรไปหาแม่ แต่แบตเนี่ยดันหมด ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยต้องรีบวิ่งขึ้นไปบนห้องนอน ล็อกประตูห้อง แล้วก็เอาผ้าเนี่ยมาคลุมโปงไว้ทั้งคืนจนถึงเช้า พอเช้ามาเนี่ย เธอก็กำลังจะแต่งตัวไปโรงเรียนครับ โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ชาร์จแบตจนเต็มแล้วจากเมื่อคืน ก็เลยโทรไปหาแม่ครับ กะจะบอกแม่ว่าเมื่อคืนเนี่ย มันมีเหมือนกับเสียงใครบางคนมาบิดประตู กลัวว่าจะเป็นโจรเป็นผู้ร้ายจะเข้ามาปล้นบ้านหรือเปล่า แต่โทรไปเท่าไหร่ แม่เนี่ยก็ไม่รับครับ โทรไปกี่สายต่อกี่สาย ก็ไม่มีใครรับสาย จนกระทั่งเธอแต่งตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ กำลังจะไปเรียนหนังสือ จู่ๆก็มีป้าคนหนึ่งครับ แกเนี่ยอาศัยอยู่บ้านถัดไปประมาณสองหลัง ป้าคนนี้แกวิ่งมาหน้าตาตื่นเลยครับ บอกว่าแม่ของเธอนั้น เสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล เธอเนี่ยตกใจมาก ก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่โรงพยาบาลทันที พอไปถึงเนี่ยก็เห็นครับ ว่าแม่ตัวเองนั้น นอนเป็นร่างที่ไร้วิญญาณแล้ว เธอเนี่ยแทบจะเป็นลม เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเร็วมากครับ ยังไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำไป หมอเนี่ยสันนิษฐานว่าแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน หลังจากนั้นมาก็ได้มีการนำศพของแม่ครับ กลับมาทำพิธีที่บ้าน ซึ่งบ้านของเธอนั้นก็จะเป็นบ้านไม้กึ่งปูน ชั้นบนเนี่ยจะเป็นไม้ ส่วนชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นปูนครับ ตามประเพณีทางภาคอีสานเนี่ย เขาก็จะมีการนำศพนะครับ มาประกอบพิธีศพกันที่บ้าน ซึ่งศพของแม่เธอนั้นก็ตั้งอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านครับ ในคืนนั้นเนี่ยแขกผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นญาติกันเพื่อรู้ข่าว ก็พากันมาที่บ้านของเธอ คืนแรกเนี่ยทุกอย่างปกติดีครับ คืนต่อๆมาก็ไม่ได้พบเจอหรือว่าพบเห็นวิญญาณของแม่ตัวเองเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยยังคงราบรื่นไปได้ด้วยดี จนมาถึงวันที่เผาครับ มาถึงวันที่ฌาปนกิจนั้น เขาก็จะให้ลูกหลานนะครับ ขึ้นไปเก็บกระดูกแม่ เพื่อนำกระดูกนั้นมาใส่ในอัฐิ ด้วยความที่เธอนั้นรักแม่มากๆ แล้วก็อยากจะเห็นแม่ คิดถึงแม่มากครับ ในจังหวะที่ทุกคนกำลังเผลอ เธอเนี่ยแอบเอามือไปจิ้มกับขี้เถ้า แล้วก็นำมาป้ายตาตัวเอง ตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าตอนที่ลืมตาขึ้นมาครับ มันก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร ไม่ใช่ว่าป้ายปุ๊บจะเห็นวิญญาณของแม่ทันที แต่ว่าหลังจากวันนั้นนั่นแหละครับเรื่องราวแปลกๆเนี่ยมันก็เริ่มเกิดขึ้น ตอนนั้นเนี่ยยายยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลยครับ ยายของเธอเนี่ยยังคงป่วยอยู่ทำให้เธอนั้นจะต้องอยู่บ้านคนเดียว มันก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นครับ เช่นว่าในตอนกลางคืนเธอเนี่ยจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินไปเดินมาอยู่บนบ้านด้วยความที่ว่าบ้านชั้นบนเนี่ยมันเป็นบ้านไม้เสียงเนี่ยจะค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเป็นเสียงคนเดินไป เดินมา บางค่ำบางคืนก็มีเสียงเหมือนกับคนนั้นกระทืบเท้าลงบนพื้นบ้าน เธอเนี่ยถึงขั้นทำอะไรไม่ถูกบางคืนเนี่ยนอนร้องไห้แต่เธอก็ต้องทำใจทนอยู่กับเสียงนี้ให้ได้จนกระทั่งยายเนี่ยเริ่มที่จะหายดีครับหมอเนี่ยบอกว่าให้ยายนั้นสามารถกลับมารักษาตัวต่อที่บ้านได้อาการของยายเนี่ยค่อนข้างที่จะทรงตัวแล้วตอนที่ยายกลับมาเนี่ยเธอเองก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับยายฟังครับว่าก่อนที่แม่จะเสียเนี่ยในคืนนั้นเนี่ยหมามันหอนแล้วก็เหมือนกับว่าจะมีคนเนี่ยพยายามจะเข้าบ้านนะยายเป็นเสียงบิดลูกบิดประตูแบบดังแก๊กแก๊กแก๊กหนูเนี่ยได้ยินชัดเจนเลยว่าเขาเนี่ยกำลังจะเข้ามา ยายก็บอกว่าสงสัยนี่จะเป็นขวัญของแม่เองนั่นแหละคนอีสานเขามีความเชื่อกันว่าก่อนคนจะตายเนี่ยวิญญาณจะออกจากร่างไปโดยที่ไม่รู้ตัวสงสัยไอ้เสียงที่หนูได้ยินว่าใครจะเปิดประตูนั้นน่าจะเป็นวิญญาณของแม่เองนั่นแหละที่เขากลับมาบ้านน่าจะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นเสียชีวิตแล้วแต่เธอเนี่ยไม่ได้เล่าให้กับยายฟังนะครับว่าเธอนั้นเนี่ยแอบเอาขี้เถ้าของแม่ มาป้ายตาตัวเอง จนมีอยู่มาวันหนึ่งครับเธอเนี่ยกำลังจะไปตากผ้าที่หลังบ้าน ซึ่งกำแพงบ้านเนี่ยมันก็จะติดอยู่กับบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วมันก็จะมีโอ่งน้ำใหญ่ๆอยู่ประมาณ สามสี่ อันอยู่ตรงหลังบ้านช่วงเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆนั้น เธอเนี่ยหลังจากที่ซักผ้าอะไรเสร็จครับก็จะนำผ้าที่เพิ่งจะซักนั้นไปตากในตำแหน่งที่เป็นที่ตากผ้า ในระหว่างที่ตากไป ก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมองอยู่ตลอดเวลา ตากไปก็ระแวงไปครับในระหว่างที่ตากนั้นความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามีคนมองเนี่ยมันเริ่มชัดมากขึ้นครับเธอเองก็เลยค่อยๆหันไปทางขวามือ ปรากฏว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้น เธอเห็นแม่ของตัวเองเนี่ย นั่งอยู่บนโอ่งน้ำนั้นสายตาของแม่เนี่ยดูปกติเหมือนคนธรรมดา แม่เนี่ยไม่พูดได้แต่จ้องมองเธออยู่อย่างนั้น เธอเนี่ยด้วยความกลัวครับไม่รู้จะทำอย่างไร ใจหนึ่งเนี่ยก็อยากจะคุยกับแม่แต่อีกใจหนึ่งเนี่ยก็บอกว่า แม่เนี่ยมาในรูปแบบที่ไม่ใช่คนนะ แม่กลับมาในครั้งนี้นั้นถึงแม้จะไม่ได้สยดสยองหรือขั้นมาแบบน่ากลัว แต่สายตาที่แม่มองเธอมาทำให้เธอนั้นขนลุกมากๆเธอเนี่ยก็เลยรีบวิ่งเข้าไปหายายที่บ้านแล้วก็เล่าให้กับยายฟังครับว่ายายยายหนูเจอแม่นั่งอยู่บนโอ่งเมื่อกี้ ยายก็บอกว่าเฮ้ยเอ้ยไม่ต้องไปตากผ้าแล้วเอ็งมาเลยกลับมาเลยใครบอกให้เอ็งไปตากผ้ากลางค่ำกลางคืนเนี่ย หลังจากนั้นครับยายก็พยายามปลอบเธอเธอเนี่ยก็นั่งตัวสั่นร้องห่มร้องไห้เสียงดังโวยวายยายเนี่ยก็พยายามปลอบเธอจนเธอนั้นเนี่ยเริ่มที่จะใจเย็นลง ยายก็เล่าให้ฟังว่าไม่เป็นไรหนูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนั่นแม่ของเองนะเองจะกลัวทำไมจนกระทั่งเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาตอนเธออายุประมาณสิบเก้าปีครับระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอก็ยังคงพบเห็นวิญญาณของแม่ตัวเองอยู่บ่อยครั้งแต่ละครั้งที่แม่มาเนี่ยจะมาในรูปแบบที่ปกติมากๆครับไม่ได้มาในลักษณะที่น่ากลัวเพียงแต่ว่าเธอนั้นตกใจครับเพราะว่าทุกครั้งที่แม่มา แม่เนี่ยจะยืนนิ่งๆไม่พูดไม่จาอะไร จนกระทั่งเธอนั้นอายุมาถึงสิบเก้าปี เธอเนี่ยได้มาทำงานอยู่ที่จังหวัดระยองครับตอนนั้นที่มาทำงานเนี่ยก็มาทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งแต่ตอนที่มาทำงานอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เห็นแม่ของตนเองมานานแล้วล่ะครับคิดว่าแม่ของตนเองนั้นเธอเนี่ยน่าจะไปเกิดแล้ว ระหว่างที่ทำงานอยู่ที่นี่ครับเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านไม่ได้กลับไปเยี่ยมยายเลย จนกระทั่งได้รับข่าวร้ายครับ ว่ายายของเธอนั้นเสียชีวิตแล้วเธอก็เลยจำเป็นที่จะต้องนั่งรถกลับไปที่บ้านทันทีครับ ซึ่งพิธีการงานศพเนี่ยก็จะเหมือนเดิมครับศพของยายตั้งอยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันไปครับ คือเธอนั้น จะต้องขึ้นไปนอนอยู่บนชั้นบนคนเดียว ในคืนแรกที่นอนเนี่ยเป็นคืนที่สยดสยองมากๆครับลองคิดภาพตามว่าคุณเองเนี่ยนอนอยู่บนบ้านชั้นบน แล้วชั้นล่างเนี่ยมีศพของยายตนเองอยู่ ช่วงเวลาเนี่ยเธอจำไม่ได้ครับ แต่จำได้ว่าเป็นคืนแรกที่กลับไปนอนที่นั่น ตอนนั้นเนี่ยมันกึ่งหลับกึ่งตื่นเธอนั้นรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมาเขี่ยที่แขนแล้วก็พยายามที่จะสะกิดสะกิดให้เธอนั้นตื่น ตอนนั้นเนี่ยเธอก็เลยตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาครับ เธอเห็นว่ายายของเธอนั้น แกเนี่ยนั่งยองๆอยู่ ลักษณะของแกคือ ยายเนี่ยจะตัวเล็กๆครับ แกเนี่ยจะผอมมากๆผิวเนี่ยจะแห้งๆหน่อยผมแกนั้นจะสั้นตาของแกนั้นลึกโบไม่มีลูกตาข้างในเนี่ยดำสนิทเลยครับตอนนั้นเนี่ยเธอทำอะไรไม่ถูก ก็เลยไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยแกล้งหลับไปในระหว่างที่แกล้งหลับนั้นครับเธอได้ยินเสียงเหมือนกับว่า ยายที่นั่งอยู่ข้างๆเธอเนี่ย แกจะร้องไห้เบาๆครับ ร้องเป็นเสียงแบบคนแก่ร้องแบบ อยู่อย่างนี้สักพัก จนเสียงนี้เนี่ยมันเงียบไปเธอนั้นก็ไม่รู้ครับว่าตัวเองนั้นเผลอหลับไปตอนไหนจนกระทั่งถึงเช้าครับเช้าขึ้นมาเนี่ยเธอเนี่ยก็ไม่ได้เล่าอะไรให้กับญาติผู้ใหญ่คนอื่นๆฟังว่าเรื่องที่เธอเจอนั้นเป็นอย่างไรตลอด สองสาม คืนที่ผ่านมาก่อนที่จะถึงวันเผาของยายนั้น เธอบอกว่าจะมีเสียงแปลกๆเช่นว่าเป็นเสียงเหมือนกับคนแก่เคี้ยวหมากดังแจ๊บ แจ๊บ บางคืนเนี่ยก็ได้ยินเสียงเดินไปเดินมาอยู่บนบ้านทำให้เธอนั้นนึกถึงตอนที่แม่ของเธอนั้นเสียใหม่ๆแล้วเธอกลับมานอนที่บ้านเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนกันเลยครับเป็นเสียงคนเดินไปเดินมาเรื่องราวแปลกๆเรื่องราวหลอนๆนี้เธอก็พบเจอมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่ต้องเผายายครับก่อนเผาเนี่ยก็จะมีการเปิดโลงศพเพื่อให้ลูกให้หลานได้ดูหน้าเป็นครั้งสุดท้ายตอนที่สัปเหร่อนั้นเปิดโลงศพขึ้นมาเธอเนี่ยตกใจมากครับเพราะว่าใบหน้าของยายผอมแห้งแกเนี่ยผมสั้นแล้วก็ตัวนั้นผอมแห้งมากจนเนื้อเนี่ยติดกระดูกลักษณะเดียวกันกับที่เธอนั้นเห็นในคืนแรกเลยครับที่ว่ายายเนี่ยมานั่งกอดเข่าอยู่ซึ่งตอนที่ยายก่อนจะเสียเนี่ยตอนยายแกป่วยนั้นเธอเนี่ยแทบจะไม่ได้กลับมาที่บ้านเลยครับด้วยความที่ว่าเธอนั้นเนี่ยมาทำงานอยู่ที่ระยองได้สักระยะหนึ่งแล้วเธอดันติดโควิดครับก็เลยทำให้เธอนั้นไม่กล้าที่จะกลับมาบ้านกว่าจะไปกักตัวจากโควิดสิบสี่วันกว่าจะหายกว่าจะรออะไรอีกมันก็ใช้เวลานานครับหลังจากที่เธอติดโควิดจนหายแล้วเธอก็ต้องมาทำงานต่อจนไม่มีเวลาได้กลับไปที่บ้านเลยต้องบอกเลยว่าลักษณะที่เธอเห็นยายเนี่ยมันตรงมากๆครับกับที่เธอเห็นว่ายายมานั่งอยู่ข้างๆเธอซึ่งพอหลังจากงานศพของยายอะไรเสร็จเรียบร้อยครับก็ได้กลับมาทำงานอยู่ที่ระยองเหมือนเดิมแล้วก็ให้ป้าเนี่ยเป็นคนดูแลบ้านหลังนั้นแทนทำให้เธอนั้นนึกถึงตอนที่เธอเนี่ยไปเอาขี้เถ้าแม่ตัวเองมาป้ายตาว่าสิ่งที่ทำให้เธอนั้นเห็นวิญญาณของแม่และวิญญาณของยายเนี่ยมันน่าจะเกิดจากที่เธอนั้นไปเอาขี้เถ้าเนี่ยมาทาตาอย่างแน่นอนแต่คุณน้ำเนี่ยบอกว่าตั้งแต่ที่เธอทำมานะครับไม่ได้พบเห็นผีตนอื่นเหมือนกับในหนังในละครที่เขาว่ากันว่าถ้าเอาขี้เถ้ามาป้ายตาแล้วเนี่ยจะทำให้เราแบบเปิดโลกเห็นวิญญาณเห็นผีเห็นสัมภเวสีอะไรต่างๆนะครับคุณน้ำเนี่ยบอกว่าขอยืนยันเลยครับว่า การเอาขี้เถ้ามาป้ายตาเนี่ยไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยครับยิ่งใครที่จิตอ่อนแล้วเป็นคนกลัวผีอยู่ด้วยเนี่ยยิ่งต้องห้ามทำเลยล่ะครับมันอันตรายมากๆนี่ก็เป็นประสบการณ์ของคุณน้ำครับที่เธอนั้นอยากจะมาถ่ายทอดให้กับทุกคนได้รับฟังถึงเรื่องราวแปลกๆที่เธอเนี่ยไปพบเจอมาในชีวิตของเธอเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้หลอนกันไหมครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยหลอนมากๆนะครับใครจะไปคิดล่ะครับว่าจะมีคนกล้าเอาขี้เถ้าของแม่ตัวเองเนี่ยมาป้ายตาเพื่อหวังจะให้เห็นวิญญาณของแม่ตนเองผมเชื่อนะครับว่าตอนนั้นที่คุณน้ำทำไปเนี่ยอาจจะเพราะว่าด้วยความที่เธอเนี่ยยังคงเด็กอยู่ครับก็เลยทำไปด้วยความที่ว่าอยากจะเห็นแม่ด้วยความรักแม่นั่นแหละครับใครมีประสบการณ์เคยลองทำแบบนี้มาแล้วก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้อ่านกันหน่อยนะครับว่ามีใครเคยทำแล้วแล้วพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆอีกยังไงแล้วคอมเมนต์มาเพื่อนๆได้อ่านกันหน่อยสำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไปถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับใครมีเรื่องราวหลอนๆมีประสบการณ์แปลกๆในการพบเจอผีส่งมาได้ที่ Facebook nuenglc เลยนะครับผมยังรออ่านและฟังเรื่องราวหลอนๆจากทุกคนอยู่สำหรับในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนั้นนอนหลับฝันดีอย่าเจอผีกันล่ะครับสวัสดีครับ
Tilly, tilly, bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.